ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว ที่พักสยามดาษดา อยู่ที่นค อ่า ปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน เอาล่ะ มาดูกัน เคาะก่อน
ก๊อกก๊อกก๊อก ว้าว
เทนเท น โอ้ เดี๋ยวเปิดเลนกว้าง นี่นะคะ ว้าว มีเตียงสองเตียง พอดีคุณยายซื้อ gift voucher ทิ้งไว้ ก่อนที่มันจะหมดอายุเราก็เลยมาใช้ซะเลย โอ้ ทำสวยจังเลย นี่คืออะไรเนี่ย ดูซิ เฮ้ย เฮ้ย เปิดยังไงอะป๊า เฮ้ย โอ้ ว้าว เป็นตู้ ตู้ใส่เสื้อผ้านี่เอง นี่ ตอนนี้ป๊ากำลังจะจัดเก็บของนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเอาชุดว่ายน้ำ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า อุ้ย ข้างนี้ก็มีนะ ข้างนี้เป็นอะไรเนี่ย ดูสิ ว้าว นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มาก ยังเจ๋งเลย โอ้ หุย นี่อะไรเนี่ย อ่าง อ่างล้างมือ อ่างแปรงฟัน โอ้ สวยสวยสวย โอ้ ดีจังเลย อากินชอบ อืม เดี๋ยวดูห้องนี้ โอ้ เจ๋ง นี่วาง นี่ได้ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกสิ มีอะไรอีก อ๋อ มีสวนให้ชมนะคะ แต่สวนแห้งๆหน่อย <laughs> เราต้องช่วยเขารดน้ำสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปดูอากินกัน อ่า ห้องหอมนะคะเนี่ย หอมมากเลย โอ้ มีที่พักผ่อนตรงนั้นด้วย เตียงนอนเป็นเตียงสามฟุต สามฟุตครึ่งใช่มั้งเนี่ย ใหญ่อยู่ ไปดูอากินดีกว่า เทนเทน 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 ว้าว มีสระว่ายน้ำด้วย หุยหุย มีตัวอะไรมา เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันกบนี่นา <laughs> โอ้ย กบทำไมมันมีอะไรตรงหัวด้วยนะ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้โห โอ้โห ต้มเต็ม ต้มเต็ม อ่า ไหน <laughs> ไหน ไหนดูสิ ดูบรรยากาศรอบๆ <laughs> ว้าว โอ้ มีไปถึงตรงนู้นเลย ป๊าป๊ากำลัง ป๊าป๊ากำลังใส่ชุด
รอป้าป้ามาเปลี่ยนด้วย
<laughs>
แข็งแล้ว
ก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> โอ้ อุ้ยตรงนั้นสระเด็กหรือเปล่านะ เอายาย ไม่ขึ้นทางงูน ดูยายดูยายป๋ามาแล้วป๋ามาแล้วป๋ามาแล้ว
ก่อน
เอามาแล้ว
ไม่หนาวเหรอลูก
โอ้โห ไม่หนาวเลยตังค์
หนาวไหม
บุ๋ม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 
ขึ้นไหม
เอาละพวกเราหิวกันแล้วเราก็มากินอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรมกันนะคะ อาหารรสชาติอร่อยค่ะ เราสั่งต้มยำทะเลมา แล้วก็มีเนื้อผัดพริกไทยดำอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ชอบ แล้วก็มีปลากระพง แล้วก็ไข่เจียวฟูค่ะน้องกีนชอบกินไข่เจียวฟูมากเลย กินเยอะหมดชามเลยค่ะ แล้ววันนี้ฟรีสไตล์ให้ดูการ์ตูนขณะกินข้าวหนึ่งวัน
บ๊ายบายกิ้งกิ้งกิ้ง ดีดกิ้งหน่อยตา กิ้งกิ้งนี่ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดขายและเป็นกำลังใจ ให้ต้องอาชีพทำตนด้วยนะคะคุณคนรักมากมาก จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ ขอบค่ะ